ครับผมก็ช่วงนี้กำลังขนของ ขนน้ำนะครับ ลงบนเรือ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อที่จะไปช่วย ขนของข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำนะครับนำโดยพระอาจารย์อาทิรวีนะครับผม แล้วก็นำพาคณะญาติโยม ชาวฝั่ง อ๋อโทษทีครับ <laughs>
ไม่เห็นพี่ชัดเลยอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือครับนะ
เดี๋ยวเขาหาเราไม่ทำงานเขา
<laughs>
เราไม่ได้ร่วมไงเราเราช่วยได้เราก็ช่วย
เขาท่วมอยู่ ดูวิดีโอเขาท่วมมากกว่า ท่วมถึงหลังคาเขาหนักกว่าเขาหนักกว่าก็เลยมาเขาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
บ้านผมฝั่งคนจริงๆวันนี้เขาท่าดินแดง
ผวาผวาใช่ไหม
ฝั่งคนบางพัดติดกับบางกรวย
อ๋อบางพัดฝั่งหลัง
หนักเลยนี่เขาอยู่
อืม โอเคครับผมก็ตอนนี้กำลัง จะเดินทางไป ช่วย น้ำท่วมนะครับ
ระวังมือนะครับ
<laughs> ระวังเนี่ยนะ โอ้โหนะครับ มามามาพี่น้อง นะเรา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม เราจะมาช่วย น้ำท่วมด้วยกันนะฮะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาช่วยน้ำท่วมนะครับผม
โอเคบรรยากาศ
วัดบางกระทิงนะครับ
วัดบางกระทิงเนาะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากัน
อ่าโอเค
ประมาณสามเมตร
สามเมตรได้นะ
นะครับที่พระพุทธเจ้านะครับผม
อ่า
ตอนนี้เราจะเข้าไปแจกของในหมู่บ้านกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับว่าเข้าไปในหมู่บ้านแล้วสภาพนะครับความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถววัดบางกระทิงเป็นยังไงกันนะครับผม
อันนี้คือบริเวณ น้ำค่อนข้างจะลึกมากๆนะครับ
โอ้ยทีมงานที่อาแม่บอกกลางห้องใหม่ได้ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวนี่คือ ดูข้างในนะครับผม โอ้ดูน้ำเนี่ย เนี่ยจากบริเวณ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับพี่น้อง
เขาหามุมหน้ากันอยู่
โอ้ นี่ห่างห่างจาก ตัวถนน พอสมควรนะครับตอนนี้ มองไม่เห็นทุ่งนาเลยครับโน่ข้างหน้ารถไปข้างหน้าแล้วนะครับผม มิดหลังคานะ <laughs> โอ้
ได้ดีกว่าอยู่ ครับผมบรรยากาศนะครับก็มานะครับผม
เอาไปดูข้างในโน่นนะฮะ
ในหมู่บ้านนะครับ อ่าชุมชนนะครับ
น้ำค่อนข้างจะลึกมากครับอย่างน้อยสองเมตรถึงสามเมตรได้ครับ
อ่าวัด อ่าบางกระทิงนะครับ
เนี่ยเสาเสาเนี่ยสายไฟ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับ ถ้าใครไม่รู้พื้นที่ในบริเวณนี้จริงๆก็ ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับผม เนี่ยมิดหลังคาเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเห็นใจ เอ่อคนที่อยู่บริเวณแห่งนี้นะครับ เนี่ยมิดหลังคานะครับเนี่ย ต้องใช้เรือในการเดินทาง นะครับ เพราะว่า คนที่อยู่บริเวณรอบๆอย่างนี้ก็จะต้องมีเรือประจำบ้านของตัวเองครับ ไม่งั้นไม่สามารถสัญจรไปไหนมาไหนได้ฮะ
นี่เราวิ่งบนถนนนะครับตรงนี้
โอ้คุณยาย
ครับมาต่อจากครั้งที่แล้วครับ ครั้งที่แล้วทางนู้นยังไม่ได้ไป
นี่
ผมตอนนี้เราก็ได้เดิน
เนี่ยเอาบ้านหลังนี้เนาะ
แถววัด
บ้านหลังนี้เป็นหลักนะครับเป็นหลังที่สองครับผม อืมบริเวณถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ก็ ถ้าเสียงไม่เข้าก็ขออภัยนะครับบางทีบาง บางช่วงอาจจะขาดเสียงขาดหายไปครับ
สวัสดีครับ
ก็ขออภัย
พายเรือมาเอาของเลยครับ อ๋อมีจุดใช่ไหม อ๋อโอเค
อ๋อ
นี่จุดนัดพบจุดนัด
ตัวเล็กมาลงมาลงมาลงมาเร็ว
อืม
มิดมิดถังเรือใช่ไหม
โอ้ดูคุณยาย กำลังพายเรือ มารับของนะครับ
ด้านหน้าเลยครับ ยายด้านหน้าเลย
อื ม
ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าเลยครับยายของอยู่ด้านหน้าเลยครับ
วันนี้สบายสบาย ขึ้นขึ้นไปข้างบน
ไม่เป็นไรครับ
พี่
พายเรือมารับสิ่งของแจกด้วยครับ
ครับผมครับผม อยู่มาทั้งเรือครับ
มาชามาชา
อืมดูคุณยายพายเรือ มารับของครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
พายเรือมารับสิ่งของแจกด้วยครับ
นี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือเอาของวัด ข้าวสารอาหาร
สวัสดีหลวงพ่อ
แห้งนะครับเพื่อที่จะหลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อสวัสดีครับเอาเรียกเรียกหลวงพ่อไม่หันเลยครับผม
เขาบอกเรียกหลวงพ่อไม่หันเลย
เรียกหลวงพ่อไม่หันเลยอ่ะ
ต้องเรียกพระหลานอย่างเดียว
โยมยายอายุเท่าไหร่เนี่ย ใช่
แปดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบหก
โอ้
เจ็ดหก
นี่คุณยายอายุเจ็ดสิบหกนะงวดนี้ออกเจ็ดหกอะไร
เอาบอกถ้ารวยอีกมาอีกนะบอกเงี้ย
แล้วก็ อาหาร นะจากวัดปากน้ำฝั่งใต้
แค่ไม่เน้นจะไม่ปล่อยนะ งัดลงน้ำ อ้าว
โอ้
พายเรือมารับสิ่งของแจกด้วยครับ
นี่ก็คือ ไม่ได้ หาโทรโข่งมาแล้วนี่ คอแห้งทันที
ครับ
เอาน้ำมาด้วยไหม
โอ้ดูคุณยาย
อุ้ย
นี่ฝั่งนี้
คุณยายนี่แก่กว่านั้นน่ะ
โอ้
ยายอายุเท่าไหร่
ยายสวัสดีครับสวัสดีครับยาย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบหก
โอ้
หกกับเก้าตัวเลขตัวเดียวกัน
โอ้มาเรือมารับของข้าวสารอาหารแห้งที่ คณะทีมงาน มาช่วยน้ำที่ตำบลอำเภอเสนานะ
หลานไม่อยู่ขอให้หลานช่วยได้
ได้ได้ครับเอาสองชุด
อันนี้สองชุด
ครับครับ
เอาสองชุดไปสองชุดไป
ไอ้ข่าวอยู่ไหมข่าวอ่ะ
ไม่อยู่ที่ไปทำงาน
ข่าวอยู่ข่าวอยู่ป่ะ
เดี๋ยวผมไปไม่ถึงสะพานครับเดี๋ยวคนริมสะพานจะว่าเอา
อืมโอ้ยยายมากับหลานแล้วนะครับมาฝั่งโน้นสุด
นี่นี่ก็เจ็ดสิบอัพกันเลยเนี่ย
คุณโยมบอกไม่ถึงหกสิบกว่า
อันนี้อันนี้ครบแก๊งด้วยเนี่ย
ด้ามมิด
ครับครับครับ
ยังเอาถึงไหมแม่
ดู ดูก็ดูเครื่องเนี่ยปัก
ขออนุญาตลำละชุดก่อนนะครับผมต้องไปข้างหน้า
นี่โยมโยมโยมวิทย์โยมวิทย์ลองปักนะปักนอน
ลำละชุดนะครับไม่ฝาก
นี่คือถนนนะครับถนน
นี่คือถนนนะ
เนี่ยอยากลงน้ำตั้งนาน
นะคือบริเวณที่เราเห็นอยู่ตัวนี้คือเป็นถนนนะครับ
แล้วไปยังไงอะว่ายน้ำมา
แต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะลึกมากนะฮะ
ไปยังไง
ถึงคอได้ครับผมนะดังที่ลงมาเมื่อกี้เนี่ยครับ
ว่ายกลับจรัญไปเลย
นี่คือ ครับสาธุครับ
ไม่เอานะ นะ
โยมบอกหกสิบเอง
หกสิบเอง <laughs> เอง
กดไลค์สดในเพจเลยสะพานเขาคิดถึงพระอาจารย์
อยู่ในนี้ต้องใช้โทรศัพท์ไลฟ์
เขาบอก
สดในเฟซ
มาหลายรอบแล้วไม่ถึงสะพานทักที
ไปไปที่ไลฟ์อ่ะ อันนี้ก็ไลฟ์ได้แต่ว่า ก็กำลังจะไปช่วย น้ำท่วม ในหมู่บ้านข้างในโน้นเองครับผมอันนี้ก็เป็น ก็จะ บริจาคให้เป็นจุดๆไปนะครับ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการ จ่ายวัตถุสิ่งของนะครับเพื่อให้กระจายเป็นจุดๆไปเนาะ เราสามารถจะเข้าไปได้ทุกครัวเรือนได้นะฮะ นี่ โอ้ดูน้ำครับพี่น้อง เห็นน้ำนี่ก็ไหลเชี่ยวอยู่นะครับ เนี่ยตรงที่เราขับอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นถนนนะครับผมเป็นถนนแต่ว่าเนื่องจากน้ำมันลึกนะครับ โอ้ดูข้างในนู่น โอ้
โอ้โหถึงหลังคา นี่คือเดินเดินทางหลังเดินทางหลัง้คามารับได้เลย
โอ เดินบนหลังคา อ่า ยังยังเดือดร้อน อืมนะครับนี่การไลฟ์สดนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม โอ้โหหมา อืมนี่ครับ โอ้ชนเสา อืม
พายเรือออกมารับสิ่งของแจกด้วยครับ
อ่า <laughs> เร็วคุณยายฮะโอ้ ครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
น้ำใต้ใช่ไหมพี่
โอ้สายไฟนะครับ
ไปไหน
สายโทรศัพท์
เอาแจกแจกแจกน้ำไปเลย ระวังระวังชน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  เอาแจกแจกไปเลย
โยนว่ายน้ำข้ามมา
อันนี้อันนี้น่าจะตื้นไหม ลึกไหม
พลาสติกพลาสติก
ไม่มันมันทรงมันไม่ได้ทรงแบบ
มันมันมันทรงสามบาสองคล้ายๆเหมือน
ขอหมู่สี่ก่อนนะครับ
หมู่สี่
อันนั้นหมู่อะไรเอ่ย
ขอเฉพาะหมู่สี่ก่อนนะครับ
เฮ้ยสายไฟเปล่า
เอาสายไฟ <laughs> สายไฟเรานะ
อ้าวไปเดินหน้า
อ่าเดินไปข้างหน้าครับ
ไปลูกไปก่อน
ระวังระวังสายระวังสายไฟสาย
เป็นบริเวณ รอบบริเวณนี้ครับ เต็มไปด้วยน้ำทั้งหมดเลยนะครับเวลาสัญจรไปไหนมาไหนก็ ถ้าไม่มีเรือก็ลำบากในการเดินทางนะครับความเป็นอยู่ก็ลำบากนะครับต้องอยู่แต่ที่บ้านนะ อ๋อนี่ยังอ่ะ ปลาบ่ อ๋อ อ๋อ อืม เจอพบกันที่ เอ่อตรงสะพานเนาะ ตรงสะพาน
มันก็ไม่ลึกนี่
อืม ยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับ <laughs> ยังยังมีมิดคอ <laughs> อืมนี่หลวงพี่โจครับ <laughs> ต้องเอ่อถอดเสื้อถอดสบงแล้วต่อไปก็ <laughs> ถอดสบงนะ <laughs> อืมคนละชุดก่อนเนาะ อ่าเผื่อเดี๋ยวกันไม่ครบกัน หน่อยนะครับผม อ๋อ <coughs> อันนี้คือบรรยากาศของการแจกของนะครับ อ่าที่อำเภอเสนาอ่าครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม อืม อ่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับเพราะว่า <laughs> น้ำนะน้ำค่อนข้างที่จะลึกพอควรนะครับก็เลยแอดมินก็เลย ยืนบรรยายอยู่ ห่างๆก่อนนะครับแต่ก็เห็นบรรยากาศ ข้างๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่คือการมาช่วย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเนาะยามประสบภัยนี่คือน้ำใจของ คนไทยเรานะครับพยายามประสบภัยใครเดือดร้อนอะไรยังไงก็ช่วยเหลือกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ เวลาเราเดือดร้อนเขาก็มาช่วยเรา นะครับนี่คือการ เรียกว่า <coughs> หมูไปไก่มาเนาะหมูไปไก่มาว่าเราเดือดร้อนเขาก็มาช่วยเขาเดือดร้อนเราก็มาช่วย นี่คือการน้ำใจในการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
สนุกอ่ะพี่จอมอ่ะสนุกเขาเลยอ่ะลุยน้ำอ่ะพี่จอมอ่ะ
<laughs>
ลอยคอไปให้เลยพี่จอม
ลอยคอเลยเหรอ <laughs>
ตะแนวตะแนวไปเลย
เจอครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เล่นตายมันแย่เยอะ เดี๋ยวมาไว้เลย ตาตายวันนี้ครับ แดดมาก นะครับไปที่ ถนนใหญ่ข้างหน้าโน่นนะครับ เห็นไกลๆเลยนะครับ อ้าว ก็จะเห็นบรรยากาศทั้งสองนะครับก็คือ บริเวณข้างหน้านั่นนะครับก็จะเป็น น้ำทั้งหมดเลยครับผม